เราทำศัลยกรรมอะค่ะตัวเองอะรู้สึกมีปัญหาเรื่องฟันมากกว่าเรื่องที่จะต้องไปศัลยกรรมในส่วนอื่นนะคะสวัสดีค่ะ ชื่อพัชราค่ะชื่อเล่นชื่อผิงแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีของโครงการ COSDENT 10 Years ค่ะที่แจกเป็นล้านค่ะ
COSDENT Smile Design ครบรอบ 10 ปีครับเขาได้มีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมสนุกกันครับ COSDENT แจก 1 ล้านบาท
แล้วทำไมถึงอยากทำวีเนียร์กับทาง COSDENT ล่ะคะ
จริงๆเป็นคนมีปัญหาเรื่องฟันตั้งแต่เด็กแล้วค่ะจริงๆก็ศึกษา การทำวีเนียร์จากหลายคลินิกนะคะเลือกที่ COSDENT ค่ะ
โอเค ได้เจอกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องคุยกันนิดนึงก่อนนะเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าหมอเห็นแล้วแหละว่าฟันของเราอ่ะ มันเหมือนกับซี่หน้าสุดอ่ะหายไปซี่หนึ่งนะคะทีเนี้ยเราจะต้องบิวไอ้ซี่ข้างอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้กลับมาเป็นซี่หน้าซึ่งเขามีข้อจำกัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าวีเนียร์ทำได้ไหมทำได้ ฟันสองซี่เนี้ย ถ้าดูใกล้ๆดูในรูปอย่างเงี้ยค่ะ ซี่นี้นะคะมีวัสดุอุดอยู่ตรงบริเวณนี้ ที่เป็นการเติมฟันขึ้นมาให้ดูมีขนาดเท่ากัน แต่จริงๆเนี่ยตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเอาวัสดุอุดออกทั้งหมดเนี่ยเขาจะเล็กกว่า เนื่องจากซี่นี้เป็นซี่ข้างที่เลื่อนขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็ดูแล้วว่าเราสามารถที่จะเลื่อนกลับมาให้คุณผิงได้อีกสักเล็กน้อยนะคะ โดยการที่ ลักษณะของฟันเนี่ยเราอาจจะต้องมีการหลอกตานิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วตำแหน่งฟันอยู่ที่เดิม
happy มากๆเลยค่ะรู้สึกว่ามันเกินคาดหมายตอนแรกกังวลว่ามันจะออกมารูปแบบไหน
สวยไหม
จริงไง
ใช่
คืออะไรคะ
คือแลบเขาก็พยายามมากจริงๆเพื่อเลื่อนมาให้ทั้งหมดเนาะ
แต่ว่ามันเกินที่เราคาดหมายไว้เยอะมากเลยค่ะ โอ้มันดูธรรมชาติเหมือนฟันจริงๆที่แบบเราเกิดมาเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือน feel ฟันสวยแต่เกิด
ใช่ ค่ะ <laughs> ถ้าไม่บอกอาจจะไม่มีใครรู้ว่าเราทำฟันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอทำวีเนียร์แล้วแบบทาลิปสติกแบบว่าสีสวยขึ้นไหมคะ
คือรู้สึกสีสวยขึ้นมากเลยค่ะรวมถึงรอยยิ้มอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันกลมกลืนไปหมดนะคะอย่างกับลิปหรือว่าตัวริมฝีปากแล้วก็ฟันเวลามันอยู่ร่วมกันแล้วรู้สึกว่ามันยิ้มสวยขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
แล้วคือการทำวีเนียร์นี่คือแก้ปัญหาที่บอกมาทั้งได้ทั้งหมดเลยไหม
ต้องบอกว่าเคสของดิฉันก็คือ มันมีปัญหาเยอะมากถ้าพูดถึงก็เหมือนได้ชีวิตใหม่หรือการเคี้ยวการกินอะไรแบบนี้การเสียวฟันอะไรเงี้ยมันแทบจะหายไปหมดเลยค่ะอยากให้พูดจริงๆก็คือติดตามเพจนี้ตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่มหาลัยก็คือเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่ก็คือครบ 10 ปีพอดี
โอ้นานมากใช่ค่ะ
ใช่แต่ก็คือคิดไว้แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราพร้อมมาเราต้องมาที่นี่แน่นอนค่ะแล้วมันก็เหมือนความฝัน แล้วมันก็เป็นจริงด้วยค่ะ ก็คือเหมือนเราทำศัลยกรรมอะค่ะ ตัวเองอะรู้สึกมีปัญหาเรื่องฟันมากกว่าเรื่องที่จะต้องไปศัลยกรรมในส่วนอื่นนะคะ รู้สึกว่าหลังจากทำวีเนียร์เสร็จแล้ว เหมือนเราได้ศัลยกรรมหรือได้เปลี่ยนหน้าประมาณแบบนี้เลยค่ะ
Cosdent Company Limited. Crafting smiles, inspiring lives.